สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดู BMW M2 นะครับบอกเลยคันนี้คันเดียวในไทยเลยนะเพื่อนที่ใส่ชุดแต่ง Manton Design จากโปแลนด์นะครับนี่เลย วันนี้จัดให้ดูแล้วเพื่อนนะสำหรับใครที่สาวก Bimmer อยากรอชม M2 จัดให้นะครับโอ้โหโคตรหล่อเลยคันนี้ก็เป็นรถของพี่อาร์มเนาะก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวรถพี่อาร์มไป2คันแล้วจะเป็น G30 นะแล้วก็จะเป็น G20 ล้อทองแต่ว่าวันนี้พี่แกก็ไปขาย G20 ซะแล้วแล้วก็มาออก M2 นะเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูว่า M2 คันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างบอกเลยนะคันนี้คันเดียวในไทยเลยนะเพื่อนที่ใส่ชุดแต่ง Manton Design อ่ะเดี๋ยวพามาดูตั้งแต่ด้านหน้าว่ามีอะไรบ้างอย่างด้านหน้าก็จะมีลิ้นหน้านะครับที่เป็นของ Manton Design นะนี่เลย บอกเลยราคาชุดแต่งประมาณ 100,000 บาทนะเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ชอบสีดำแบบนี้ใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนเป็นคาร์บอนก็ได้ก็เพิ่มไปอีก 100,000 นะเพื่อนนะประมาณ 200,000 นะตอนแรกก็ถามเจ้าของว่าเอ้ยทำไมไม่เอาพวก M Pearl อะไรเงี้ยเจ้าของบอกว่า M Pearl ในไทยอ่ะคนมันใส่กันเยอะเขาก็เลยบอกว่าไม่อยากเหมือนใครก็เลยเลือกเป็น Manton Design เลยจากโปแลนด์เลยนะทุกคนนะนี่ให้ดู นี่ แบรนด์ Manton Design นะ ประมาณ100,000อะทุกคนรอบคันเลยกระจังหน้าเดิมนะตอนแรกก็ถามเจ้าของว่าเอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนพวกกระจัง M อะไรเงี้ยแต่ว่าพวก M มันจะเป็นคาร์บอนซี่เดียวใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเจ้าของบอกว่ากระจังเดิมมันก็สวยอยู่แล้วก็เลยแบบอ่ะใช้ของเดิมไปก่อนละกันตัวรถเป็นสีแดงนะแล้วก็จะมีพวกติดฟิล์มกันรอยพวกนี้แล้วก็จะมีค่าสติกเกอร์จากศูนย์ด้วยนี่เดี๋ยวพามาดูสติกเกอร์ เฉพาะสติกเกอร์ก็ประมาณ 20,000 กว่านะเพื่อนนะเนี่ยก็จะมี3จุดนะจะมีฝากระโปรงแล้วก็จะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะแล้วก็จะมีพวกโลโก้50 ปีที่ให้มากับตัวรถอยู่แล้วนี่ตัวรถเป็นสีแดงเนาะปกติในไทยก็จะนิยมสีแดงแล้วก็สีฟ้านะแต่ผมรู้สึกว่ารถสีแดงอ่ะดูซิ่งกว่าเยอะเลยนะเพื่อนนะถ้าสีฟ้ามันก็จะเป็นไปทางแบบฟ้านมๆหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อนี่เจ้าของชอบล้อทองเพื่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ G20 ล้อทองอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็น M2 ก็เป็นล้อทองเหมือนกันอันนี้จะเป็นล้อทองที่สั่งตัดนะเพื่อนนะก็เป็นล้อ Forged Custom เนาะสีก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอะ Force Go นะเพื่อนนะให้มันตัดเลยรถแดงตัดล้อทองเนาะโลโก้50 ปีแล้วก็จะเป็นเบรก M2 อันนี้จะเป็นสเปคเดียวกับตัว M2 เลยนะทุกคนนะก็ไม่ได้ไปเพิ่มไซส์ไม่ได้ไป เพิ่มขนาดอะไรเลยสามารถใส่กับยางเดิมเลยเป็น Michelin Pilot Sport 4S นะหน้า19หลัง20สเปคยางหน้าเป็น275 35 19นะเดี๋ยวค่อยพาไปดูล้อหลังเนาะคันนี้ก็ไม่ได้ลอง spacer นะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นล้อ forged เนาะเนี่ยให้ดู ข้อดีของล้อ forged สั่งตัดก็คือเห็นปะ fitment มันจะได้นะเพราะว่าคันนี้มีใส่สปริงโหลดเป็นของ Eibach ด้วยแต่ว่าอนาคตก็เดี๋ยวรอมาลุ้นอีกทีว่าเจ้าของจะใส่ KW หรือเปล่าผมก็แนะนำว่าให้ใส่ KW เพราะว่า fitment มันยังไม่ได้นะเพื่อนนะผมว่าถ้าเกิดกดลงมาอีกนิดนึงอ่ะน่าจะสวยเนาะให้ดูเนี่ย เอาจริงๆมันสามารถยัดหน้า20หลัง21ก็ได้นะทุกคนนะเนี่ยให้ดูมุมนี้เห็นปะ ผมว่าถ้าเกิดมันโหลดลงมาอีกนิดนึงอ่ะมันน่าจะสวยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้รถมันยังดูแบบลอยๆนิดนึงเนาะทุกคนเนาะเห็นปะ ถ้าเกิดแบบกดลงมาหน้าจมๆหลังแบบโด่งๆนิดนึงอะผมว่าโคตรหล่อเลยอ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านข้างต่ออย่างด้านข้างที่ผมพูดถึงก็คือจะเป็นสติกเกอร์ด้านข้างนะ 20,000 กว่าบาทเห็นปะ นี่จากศูนย์เลยนะสติกเกอร์แท้นะแล้วก็กระจกก็จะเป็น M นะแต่ว่าเจ้าของก็ไม่ได้อยากได้คาร์บอนนะโจทย์คันนี้ต้องการแดงตัดดำไม่มีคาร์บอนนะเพื่อนนะแล้วก็อย่างด้านข้างก็จะเป็นสเกิร์ตนะ ของ Manton Design นะครับนี่ เข้ารูปเป๊ะแล้วก็หลังคา รถ M ก็จะเป็นหลังคาคาร์บอนนะทุกคนนะสวยๆเนาะทุกคนเนาะหลังคาคาร์บอนเดี๋ยวให้มาดูล้อหลังเนี่ย อันนี้จะเป็นล้อด้านหลังนะยางด้านหลังก็จะเป็นซีรีส์285 30 20นะครับทุกคนนี่เลย แต่สวยเนาะรถแดงตัดล้อทองเนี่ย ให้ดู fitment ล้อหลัง อันนี้ข้อดีของล้อสั่งตัดทุกคนเห็นปะ ไม่ต้องลอง spacer เลย ปกติถ้าเกิดพวกล้อแท้เราก็จะต้องลอง spacer เนาะประมาณสัก10มิล15มิลให้ล้อมันดันออกมาเนาะอันนี้คือแบบ fitment แม่งพอดีเป๊ะเลยทุกคนนะแต่เอาจริงนะ ถ้ากดลงมาอีกนิดนึงอ่ะโคตรหล่ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้าย อย่างด้านหลังก็จะมี diffuser นะที่เป็นของ Manton Design อ่ะเดี๋ยวพามาดูเนี่ย นี่จะเป็น diffuser แต่ผมว่าถ้าเกิดเป็นคาร์บอนนะน่าจะดูอลังการกว่านี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคาร์บอนก็ 200,000นะเพื่อนนะถ้าเกิดเป็นสีดำเงาก็ 100,000นั่นเพื่อนนะราคาต่างกันเท่านึงเลยนี่เอาจริงทรงผมว่ามันก็คล้ายๆกับพวก M นะทุกคนเนาะแล้วก็จะมีนี่เลยน่าจะเป็นไฮไลท์เลย เป็นชุดท่อของ Akrapovic นะเพื่อนนะอันนี้ก็เบิกใหม่นะประมาณสัก 300,000 กว่าบาทนะเพื่อนเป็น ปลายเนี่ยจะเป็นปลายตัวใหม่ล่าสุดเลยปลายแปดเหลี่ยมนะเฉพาะปลายท่อประมาณ 70,000 นั้นเพื่อนนะเป็นแบบไดคาร์บอนเนาะก็จะออกสีท่อแบบนี้เลย คล้ายๆกับพวก M3 M4 อ่ะทุกคนแต่สวยมากแล้วก็จะมีตรงนี้ แผ่นปิดตรงนี้เข้าไป cover ทับเข้าไปนั้นเพื่อนนะถ้าเดิมเลยมันจะเป็นสีแดงเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีดำ ก็ดูสวยอีกแบบนะแล้วก็ไฟหลังเดิมนะแล้วก็จะมี ducktail ที่เป็นของ Manton Design นะนี่ให้ดู สวยๆเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้นี่ คล้ายๆ roof spoiler ตรงนี้นี่อันนี้ก็เป็นของ Manton Design นะครีบฉลามไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยากได้คาร์บอน โลโก้50 ปีแล้วก็โลโก้ M2 ไปทำเป็นสีดำนะเพื่อนนะไป dip สีมาป้ายประมูลด้วยนะเพื่อนนี่ ยังรอด้านหลังด้านหลังผมว่ามันดูโหดมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในเพิ่ม นี่ภายในครับทุกคนเจ้า M2 เอาจริงนะภายในมันก็อารมณ์คล้ายๆกับพวกG20 LCI หรือพวกแบบ M พวก M20 อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเนาะเห็นไหมใกล้เคียงกันเลยเนี่ยพวกแผงประตูเนี้ย ซี2ที่เป็นตัวคูเป้ผมว่ามันก็คล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าอันนี้คือเราจะได้ความที่มันเป็น M นะทุกคนนะเนี่ยพวงมาลัย M เป็นคาร์บอนมีปุ่ม M1 M2 สามารถตั้งได้นะเพื่อนนะว่าจะเป็น comfort ก็ได้สปอร์ตก็ได้นะทุกคนนะแล้วก็ paddle shift แบบเป็นก้านยาวนะเป็นคาร์บอนนะก็สไตล์ M นะเพื่อนนะแต่ว่าใครที่ขับ G20 อยู่เราก็สามารถเบิกไอ้ตัวนี้ได้นะประมาณสัก 18,000 นะเบิกกับศูนย์ได้เลยคอนโซลกลางก็เป็นคาร์บอนปกตินะเนี่ย ปกติเลย เหมือนกัน G20 340i ก็เป็นแบบนี้นะที่เท้าแขนก็จะเป็น M p e r อันนี้ก็เบิกมาก็แพงอยู่นะแล้วก็นี่เลยทุกคนนี่เดี๋ยวผมไปดู นี่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด้านหลังเบาะอันนี้จะเป็น M p e r นะอันนี้คือแบบแม่งยังโหดเลยเป็นคาร์บอนเป็น Alcantara ทุกคนโหดเนาะโหดมากเลยอ่ะดูสวยอ่ะเป็นอะคาร์บอนแบบทั้งอันเลยอ่ะโอ้โหดูดิ สวยมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นิดนึงดีกว่า นี่ วิธีเปิดเครื่องยนต์ก็เหมือน G20 ปกติเลยนะทุกคนนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงเนาะว่าคันนี้จะมีทำอะไรบ้าง แต่บอกก่อนนะว่าน่าจะเป็นคันเดียวในไทยเลยเนี่ย6สูบครับทุกคนปกติตรงนี้จะเป็นสีดำใช่ไหมแต่ว่าเจ้าของก็ไปทำนะตรงเนี้ยจะเป็นฝาเครื่องสีแดงเลยไปพ่นสีเลยนะโคตรเดือดเลยทุกคน แล้วก็แผ่นกรองมีเปลี่ยนนะเป็นของ BMC นะเพื่อนนะอนาคตคันนี้เจ้าของก็จะมีเปลี่ยนเป็น Eventuri นะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีจูนหรือเปล่านะนี่ให้ดูทรงคันนี้ของแต่งเบ็ดเสร็จอะประมาณสัก 6-7 แสนได้นะทุกคนนะสำหรับเจ้า M2 คันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันดูมาดูซิว่าคันนี้มันจะขับยากหรือเปล่าผมก็ไม่เคยนั่ง M2 เหมือนกันนะดูซิว่า460แรงม้ากับ torque อีกประมาณ500นิดๆจะขับมันแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อบนรถเลยครับผมไป
1 hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันใน M2 แล้วนะโหเป็นไงเสียงท่อ Akrapovic นะครับทุกคน โคตรลั่นเลย อันนี้ถามนิดนึงพี่อาร์มก่อนหน้านี้เราก็ใช้ตัว G20 มาอยู่แล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่
ทำไมถึงมาเลือก M2 อ่ะ
อ๋อวันคือไปลองขับที่ศูนย์แล้วแบบ
ครับพี่
ติดใจมาก
ครับผม
ก็เลยแบบเอออยากขับรถเอ็มสักครั้งก็เลยจัด
ครับ ก่อนหน้านี้เราก็ใช้ G30 มาก่อนถูกป่ะพี่
<laughs> ใช่
เนาะ
จริงๆพี่ใช้ตั้งแต่ F30 แล้วก็ G30 แล้วก็
โห
G20 แล้วก็มา G87 คันนี้
สาวก BM เลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โหแล้วคันนี้จะมีแต่งอะไรวะพี่อาร์ม
ก็กะว่าจะใส่ wing ของ m p e r แล้วก็ใส่กรอง
ครับ
Eventuri
จะโหลดอีกไหมอยากให้โหลด
เดี๋ยวดูก่อนแต่
ครับ
คือตอนเนี้ยโช้คมันมี option หลาย option อยู่พี่กำลังดูว่ามันมี
อ๋อ
KWVC
V4 เลยเหรอ
ใช่แล้วก็มีไอ้ Bilstein ตัว Evo
ครับผม
ก็กำลังดูอยู่ว่าจะยังไง
ครับอันนี้ผมอยากรู้ว่า BM M2 ตัวล่าสุดกับก่อนหน้านี้เคยลองไหมพี่
อ๋อเคยF87 เคย
มันต่างกันไหมพี่การขับ
ตัวเนี้ยจะขับง่ายกว่าเยอะ
อ๋อขับง่ายกว่า
ใช่มันจะไม่ดิ้นเท่า
ไอตัวนู้นจะดิ้นกว่านะพี่เนาะ
ใช่
แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือมันก็จะเป็นสเปคเหมือนพวก M4 ถูกไหมพี่
ใช่
ก็คือสามารถเอาท้ายออกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ถูกไหมพี่อ๋อ่สามารถแบบ
ใช
control ได้หมดเลย
คือมันเป็นเครื่องเดียวกับ M4 คือ
อ่าครับ อ่าครับ
ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะยก
อ่าครับ
แชสซีอะไรทุกอย่างของ M3 M4 มาหมดเลย
อ่าครับ
ฉะนั้นน้ำหนักตัวเนี้ยมันจะเยอะหน่อย
อ่าครับ
มันประมาณ 1,700 โล
อืม
เออซึ่งสำหรับ มันถ้าจะไม่ผิดนะมัน สำหรับตัวเนี้ยมันหนักขึ้นกว่าเดิมประมาณ100 โลได้
อ๋อ balance ก็จะดีกว่าเนอะพี่เนาะ
กว่าตัว F87 ใช่
balance น่าจะดีกว่า
เนี่ยแล้วก็ถ้าจะปรับพวกindividual ใช่ไหม
อ่าครับผม
ปุ๊บก็เข้าไป
มันก็จะมีโหมด M1 M2 เลยป่ะพี่ใช่ป่ะ
ใช่จริงอ่ะเดี๋ยว
อันนี้จะเป็นหน้าจอเขานะก็เหมือน LCI เนอะพี่เนาะปกติ
ใช่ใช่เหมือน LCI
แต่ว่ามันจะเพิ่มมาก็คือมันจะมีโหมด M เข้ามาให้
ก็เนี่ยก็กดอันนี้ M1
อ๋อจะมีโหมด M1
อันนี้ M2 แล้วถ้าจะ set up
อ่าครับ
นี่ปุ๊บมันก็
อ๋อนี่นี่นี่หน้าจอเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่
ใช่ให้ set up
Individual สามารถเซตได้เลยว่า จะเอาเครื่องยนต์เป็น
ใช่
sport sport plus เลือกได้หมดเลยช่วงล่างแล้วก็จะมีพวงมาลัยมีเบรกเลือกได้หมดเลยนะทุกคนนะ
ใช่อันนี้ก็ traction control เลือกได้หมด
เอออันนี้คือข้อดีของแบบ รถ M นะทุกคนเนาะสามารถเลือกได้เนี่ยไหม M Traction Control ก็สามารถเลือกได้แล้วทุกคนนะ ก็จะเหมือนพวกแบบตระกูล M4 M3 ประมาณนี้เลย คันนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่อาร์มรวมของแต่ง
ถ้ารวมของแต่งก็7 ล้านนิดนิดละ
7 ล้านนิดๆเนาะ
ใช่
คันนี้ก็อนาคตถ้าเกิดแต่งอะไรอีกเดี๋ยวเราจะมารีวิวเพิ่มนะเพื่อนๆก็วันนี้ขอบคุณมากครับพี่อาร์มขอบคุณมากครับ
ครับผม
นี่นะเพื่อนคลิปนี้พามาลอง M2 นะ ดึงอยู่นะตึงอยู่นะ เสียงท่อมันก็จะแบบแน่นๆนะทุกคนนะสไตล์อาคา ก็แบบไม่ได้ดังเกินไปนะผมขอลองเปิดกระจกหน่อย
ได้
ข้างนอกก็น่าจะดังเนาะพี่เนาะ
ได้
ข้างนอกก็น่าจะดัง แต่ในรถเสียงมันจะแบบ
เดี๋ยว
ก้องๆหน่อยทุกคนนะแต่เสียงเพราะมากท่ออาคา300,000 กว่าทุกคนนะ เอาเป็นว่าใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์หน่อยเพื่อนๆนะถ้าเกิดอยากให้ถ่าย M2 อีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวหา M2 สวยๆมาถ่ายให้ดูนะโอเคใครชอบฝากแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย